รีวิวหนังเรื่อง ขุนพันธ์สาม
ปิดฉากไตรภาคระยิบระยับผนึกสายเวทฉบับน่าจะกลายเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์หนังแอคชั่นสายเวทในยุคปัจจุบันที่เรืองรองมากๆอีกชุดหนึ่งไปแล้วและนี่คือการกลับมาเพื่อทำการปิดไตรภาคอย่างสมบูรณ์แบบในขุนพันธ์สามที่เป็นการเติมเต็มส่วนประกอบต่างๆของจักรวาลแห่งนี้ในแข็งแกร่งยิ่งขึ้นและทรงพลังยิ่งกว่าบอกได้เลยว่าภาคนี้จัดเต็มและจัดหนักยิ่งกว่าภาคไหนๆที่ผู้ชมเคยรับมือมาเลยขุนพันธ์สามในภาคนี้ได้เล่าเรื่องราวในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บ้านเมืองได้รับผลกระทบจากสงครามชุมโจรเสือร้ายยังคงชุกชุมไปทั่วทุกหนแห่งขุนพันนายตำรวจมือปราบผู้ยึดมั่นในความถูกต้องจึงถูกเรียกกลับมาปฏิบัติภารกิจล่าตัวสองเสือร้ายอาคมกล้าที่กำลังฮึกเหิมและท้าทายอำนาจรัฐ โดยที่ไม่เคยมีใครเข้าถึงตัวได้นำไปสู่การหวนเหยียบถิ่นเสืออีกครั้งของขุนพันธ์ท่ามกลางเหล่าเสือร้ายที่หมายเอาชีวิตและพร้อมพิพากษามือปราบคงกระพันด้วยความตาย
การจับตายสองเสือชื่อดังอย่าง เสือมเหสวนและเสือดำ ครั้งนี้อาจไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ขุนพันธ์จะสามารถบรรลุภารกิจท้าทายศรัทธา และเผชิญหน้าเหล่าเสือร้ายที่มีทั้งอาคมและความคงกระพันได้หรือไม่
หรือถึงเวลาแล้วที่ครั้งนี้มือปราบหนังเหนียวอย่างขุนพันธ์จะกลายเป็นผู้ถูกล่าเสียเองต้องบอกเลยว่าผู้กำกับโขมก้องเกียรติจัดให้หนักหน่วงกับภาคนี้จริงๆเขาได้ใส่ของและใส่ท่วงท่าต่างๆเข้ามาในทุกอนูของหนังเรื่องนี้บนพื้นฐานของแฟนเซอร์วิสที่เหมือนว่าเขาทำการบ้านมาแล้วว่าแฟนหนังชุดนี้ต้องการดูอะไรและอยากจะเห็นอะไรในหนังเรื่องนี้และนั่นยิ่งทำให้แฟนๆจะได้ดื่มด่ำและฟินไปกับภาคที่สามของหนังที่ยิ่งใหญ่และเต็มที่กว่าที่เคยสัมผัสมาขุนพันธ์สามน่าจะเป็นการยกระเบิดความวินาศสันตโรของฉากแอคชั่นต่างๆเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าเลยก็ได้ว่าเพราะหนังเรื่องนี้ใส่ฉากบู๊มันมันเด็ดๆเอาไว้ให้คนดูได้สะใจกันแบบคุ้มค่าตั๋วหนังแม้ว่าจะใช่การบู๊ระดับไม่หายใจหายคอเลยแต่ทุกช่วงทุกจังหวะที่ใส่ฉากเหล่านี้เข้ามานั้นถือว่าทำออกมาได้กำลังกลมกล่อมไม่รู้สึกว่ามากไปหรือน้อยไปอะไร แต่แน่นอนปัญหาหลักๆของหนังก็ยังคงเป็นจุดอ่อนเดิมๆของหนังไทยแทบจะทุกเรื่อง นั่นก็คือบทหนังนั่นเองโขมก้องเกียรติก็ยังมารับหน้าที่เขียนบทหนังภาคนี้อีกครั้งเช่นเคย และด้วยความที่งานสร้างภาคนี้สเกลค่อนข้างใหญ่ขึ้น ตัวละครเยอะขึ้น และเส้นเรื่องก็หนาแน่นขึ้น น่าเสียดายที่บทหนังและท่วงท่าการเล่าเรื่องของหนังยังไม่ถึงขั้นราบรื่น แม้จะแอบสอดแทรกประเด็นเสียดสีสังคมปัจจุบันได้อย่างแสบสันมาประปรายก็ตามบทหนังที่เหมือนจะสะดุดต่ออยู่บ่อยๆกับขาดความกระชับในการดำเนินเรื่องไปนั้น ทำให้มีบางจุดที่ยังเห็นได้ถึงความขาดขาดเกินเกินของหนังอยู่ จังหวะการเล่าเรื่องบางจุดก็ไม่ค่อยข้างเชื่อมต่อกันอย่างลื่นไหล มีบางจังหวะที่โดดไปโดดมา แต่กระนั้นโดยรวมในองค์ประกอบส่วนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นเลวร้ายและทำลายบรรยากาศของหนังเพียงแค่ว่าหนังน่าจะกระชับได้มากขึ้นกว่านี้ได้อยู่ ลากยาวมาเป็นหนังสองชั่วโมงครึ่ง ที่เนื้อหาไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนัก กลายเป็นจุดเล็กๆที่เกินจำเป็นไปสักหน่อย ในส่วนขององค์ประกอบงานสร้างของขุนพันธ์สาม ก็ต้องยอมรับเลยว่านี่คือหนังที่ทุ่มทุนและทุ่มเทสร้างค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดในหลายด้านแม้ว่ามันจะยังไม่งานสร้างที่สมบูรณ์แบบยอดเยี่ยมที่สุด ยังคงเห็นจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆปะปนอยู่เต็มไปหมด แต่ก็เป็นจุดที่สามารถให้อภัยได้ เพราะได้องค์ประกอบมาช่วยบดบังเอาไว้ให้ งานเทคนิคพิเศษของหนังเรื่องนี้ถือว่าดีใช้ได้เลย ซี จี ต่างๆอาจจะไม่ได้แนบเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเทียบเท่ากับงานสร้างของฮอลลีวูดแต่ทำออกมาได้ระดับนี้ก็ต้องยกนิ้วให้กับทีมงานหนังคนไทยจริงๆ ขณะที่ production design และงานออกแบบ special effect ต่างๆ ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของหนังเลย ภาคนี้จัดหนักมากๆอย่างที่เกริ่นเอาไว้ และพวกเขาก็ทำออกมาได้น่าพอใจ ถึงจะยังไม่ถึงขั้นต้องร้องบราโว และอีกสิ่งที่รู้สึกสะดุดโดดเด่นขึ้นมาจริงๆก็คือเทคนิคงานออกแบบเสียงในหนังเรื่องนี้ เพราะมันเต็มไปด้วยงานแอคชั่นและต้องพึ่งพางานเสียงในการใส่ sound effect ต่างๆ ที่ต้องบอกเลยว่ากระหึ่มไปทั้งโสตประสาทการได้ยิน หนังมีงาน sound ที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยครั้งในหมู่หนังไทยเท่านั้น ใส่ sound มาแบบไม่ยั้ง ชนิดที่ทำเอาลำโพงโรงหนังมีอาการลำโพงแตกไปเลยทีเดียว มาถึงการแสดงกันบ้างต้องถือว่านี่เป็นการผนึกกำลังของทีมนักแสดงชั้นเลิศทีเดียว แน่นอนว่าความโดดเด่นหลักๆจะอยู่ที่สามหนุ่ม อนันดาเอเวอริงแฮม อัญญประกาศคู่ ก็ยังรับมือกับบทนำในเรื่องนี้ดี ถึงแม้ว่าภาคนี้ความเป็นผู้นำจะเลือนหายไปสักหน่อย แต่เขาก็ยังรับมือกับมันได้อย่างมืออาชีพ ขณะที่ มาริโอเมาเรอร์ กับ โตโน่ภาคิน เป็นตัวละครใหม่ที่มาสมทบความจัดจ้านให้กับภาคนี้ และพวกเขาก็ทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกัน มาริโอถือว่าได้รับบทที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขาเล่นแนวแนวนี้บ่อยสักเท่าไหร่ ก็ยังคงมีความโจรในครายพระเอกอยู่ ส่วนทางด้านโตโน่ก็ให้การแสดงออกมาเป็นโตโน่ ถือว่าเขาตีความบทออกมาในรูปแบบตัวเองได้อย่างชัดเจน แม้ว่ายังไม่ใช่บทบาทที่ perfect ที่สุดของเขา แต่ก็นับว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีเดือดและเข้ากับบทได้อย่างจริงจัง เอมภูมิพัฒน์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครใหม่ที่เข้ามาเสริมในภาคนี้ เขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาคือนักแสดงชายเลือดใหม่ที่ไฟแรงสุดๆในวงการหนังไทยณเวลานี้ การแสดงของเขายังคงจ้างร้อยเล่นล้านอยู่เหมือนเคย ตีบทแตกพร้อมกับใส่ inner เต็มๆชนิดที่ทำคนดูละสายตาไปไม่ได้เลย และฟ้าสริกา ที่น่าเสียดายไปสักนิดที่บทของเธอไม่ค่อยส่งสักเท่าไหร่ ให้ยังไม่ได้เห็นมุมการแสดงที่ฉายแสงมากนัก และเหมือนมาเป็นตัวเสริมเท่านั้น เชื่อว่าแฟนๆหนังขุนพันธ์น่าจะอิ่มเอมไปความระห่ำของการปิดไตรภาคเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย เพราะนี่คือหนังที่ทำหน้าที่ fan service เกือบจะตลอดทั้งเรื่อง และที่สำคัญคนดูน่าจะได้กลิ่นอายความเป็นหนังมาเวล ที่ถูกดึงมาใช้ผสมผสานในหนังเรื่องนี้ได้อย่างเหมาะเจาะอีกด้วย มีทั้งความมันและเซอร์ไพรส์พร้อมเสิร์ฟให้แฟนๆได้ชมอย่างหนำใจ มันจึงกลายเป็นไตรภาคที่ปิดฉากลงไปด้วยเสียงฮือฮาในหมู่ fanboy ของหนังเรื่องนี้โดยแท้
ภาพรวม
แปดเต็มสิบ
จบไปแล้วนะคะ รีวิวหนังเรื่อง ขุนพันธ์สาม ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ